ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามครับกำลังจะเดินไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อไปรับ bib วิ่ง ATM มาราธอน ก็ เอารถจอดไว้มาบนคลอง ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับเดินตรงไปทางนี้เดินเล่นๆไปเรื่อยๆอาจจะ ชิลๆหน่อยไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะประตูเขาเปิด 11 โมงตอนนี้มันประมาณ 11:15 แล้ว ใช้เวลาเดินประมาณสัก15 นาทีแล้วก็ ไปรับแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่งานว่าเราจะเจออะไรบ้างในงานไปครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดิน เลาะถนนไปเรื่อยครับ จริงๆจะเลือกเดินในห้างก็ได้นะแต่ผมอาจจะ อยากได้บรรยากาศนอกห้างมากกว่า ก็ดูริมถนนริมทางไปด้วยว่าจะเจอกับอะไรบ้างก็จากตรงนี้ไปใช้ ระยะทางประมาณ 800 เมตรก็ถือว่าไม่ไกลมากนะ800 เมตรสบายๆ ขาไปเราจะเดินริมถนนไปก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยเดินเลาะห้างกลับมา เดินไปเรื่อยครับ ชมวิวไปพร้อมๆกันวิวในเมืองกรุงเทพ ก็ตอนนี้ 11 โมงครึ่งแล้วนะ 11 โมงจะครึ่งแล้ว รถก็ยังติด อยู่พอสมควร ก็เป็นเรื่องปกติของย่านนี้ครับ ก็จะมีทั้งคนทำงานคนเที่ยวคน เดินทางเยอะแยะหมดเลยข้างหน้า ตอนนี้ก็เดินผ่านสยามเซ็นเตอร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อีกสักพักหนึ่งเราก็จะ ถึงแล้วล่ะ เดินดูบรรยากาศริมทางไปเรื่อยๆ ฝั่งโน้นจะเป็นลิโด ผนังลิโดเก่านะครับ นี่ก็อาจจะเปลี่ยนไป มากแล้วพอสมควร นานๆจะได้มาเดินแถวนี้ทีครับก็แปลกตาเหมือนกัน ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสยาม ค่อนข้างจะคึกคักหน่อยแถวนี้ ก็น่าจะเป็นขายลูกชิ้น ขายไส้กรอกไม่ใช่ลูกชิ้น กลิ่นมันช่างหอมหวนดีเหลือเกิน ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆสักพักครับไปสบายๆอากาศวันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากมันก็ทำให้เราเดินง่ายๆสบายๆหน่อย ก็ หาโอกาสยากครับที่จะมาเดินอะไรแถวๆนี้เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ว่างที่จะมาเดินอยู่แล้ว วันนี้ว่างก็เลยจัดซะหน่อย โอเค เดินไปทางม้าลายหน่อยเดี๋ยวยามจะว่า เรากำลังจะเดินไปสยามพารากอนนะครับ เดี๋ยวต่อคิวข้ามถนนตรงนี้ก่อน ก็ยังจะไม่เข้าห้างนะครับเราจะเดินริมถนนไปก่อน ยังไม่เข้าห้างก็เดินไปเรื่อยๆสบายๆ เดินริมฟุตบาทไปก่อน วันนี้กำลังจะเดินผ่านพารากอนแล้วนะครับ อีกไม่กี่เมตรก็จะ ไม่กี่ร้อยเมตรดีกว่า ก็จะถึง เซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินข้ามแยก เฉลิมเผ่านะครับแยกเฉลิมเผ่าที่ไปทางนี้ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักเกือบ30 กว่าชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ การวิ่งแล้ว ตอนนี้เดินก็เลยกลายเป็นการวอร์มนิดหน่อยเพราะเมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะกะว่าวางแผนว่าเราจะเดินตรงนี้ เพื่อวอร์มวันนี้ ตอนเย็นเราก็จะไม่ทำอะไรแล้ว ตื่นเช้าพรุ่งนี้ก็ยืดๆนิดหน่อยแล้วก็ รอคืนไปวิ่งทีเดียว ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นการวอร์มไปเลยในตัว ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลครับ จากมัมคลองมา ไม่ถึงกิโลใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนิดๆก็โอเคครับเพราะมันไม่ได้ร้อนอะไร เย็นสบาย ไปต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เดี๋ยว จะเดินเข้าไปในห้าง แล้วก็ขึ้นไปชั้น 8 ครับ ที่จะไปรับ bib แล้วก็เสื้อวิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาทางเข้าห้างก่อน เพราะไม่ค่อยได้มาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน โอเค โอเคครับ เข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อย เดี๋ยวต้องขึ้นมาชั้น 8 เพื่อไป รับ bib ที่ชั้น 8 เขาจะจัดงานที่นั่นนะครับ น่าจะเป็น Exhibition Hall เดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อน ซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทีตอนนี้ขอหาทางขึ้นก่อน ตอนนี้ก็ยัง หาทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น่าอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ชั้น 3 แล้ว ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตามทางไปวันนี้มีคนนำเราไปด้วยเหมือนกัน ยังไม่ถึงครับ ชั้น 5 แล้ว อีก 3 ชั้น ไปเรื่อยๆ อีก 3 ชั้น เราจะเลือกขึ้นบันไดเลื่อน เราจะไม่เลือกขึ้นลิฟต์ เราจะได้เห็นบรรยากาศไปทั่วด้วยนะ ก็หลังจากเดินไปเดินมาวนอยู่พักใหญ่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปชั้น 8 แล้ว เมื่อกี้ไปถามเข้ามา สรุป ต้องมาทางฝั่งนี้ครับ ไปผิดทาง นี่ใกล้ถึงชั้น 8 แล้ว รับเสื้อตรงไหนครับ เสื้อรับเสื้อ
รับบิใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างในเลยครับ pre-order เลยครับ
ไม่ใช่ครับ โอเคครับ แล้วผมก็มาถึงที่รับ bib แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปรับ bib กันเรื่อยๆ ตลอดทางว่า เราผ่านอะไรบ้าง ไปครับผม ก็ตลอดทางก็จะมีบูธ สินค้าต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่แวะนะ เราจะเดินเข้าไปรับ bib ให้เรียบร้อยก่อน
เลขอะไรคะ
เราจะไปเดินรับ bib ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยออกมาข้างนอก
โอเค
ในกรณีที่มารับแทนต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งเขียนมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ
42ข้างใน
รบกวนตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นก่อนนะคะ เคาน์เตอร์ไหนว่างเชิญได้เลยค่ะ ท่านที่มารับตรวจให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะคะ ในกรณีที่มารับแทนต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งเขียนมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะบัตรเรียบร้อย
รบกวนตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นก่อนนะคะ เคาน์เตอร์ไหนว่างเชิญได้เลยค่ะ ท่านที่มารับเองรบกวนแสดงเอกสารการสมัครและบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่
ครับผม 42รับเองครับ
นะจ๊ะพี่
ใช่ไหมครับ
เป็นรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งเขียนมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รบกวนตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น
ตอนนี้เข้าด่านแรกมาแล้วครับ ตอนนี้จะไปด่านที่2 42 ครับ ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม รอสักครู่ ถูกต้องครับ
วันนี้ใช้รับเสื้อนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรียบร้อย
รับเสื้อตรงไหนครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรับเสื้อ ครับในด่านแรกก็จะได้คูปองแมวเสื้อแล้วก็ถุงผ้าเพื่อที่จะใส่ของกลับนะครับ ก็ สีสวยอยู่เหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราไป รับเสื้อก่อนครับ ก็จะมีตามไซส์นะ ไซส์ L เราไปไซส์ L L ครับ
ขอดูเรื่องปิดหน่อย
ขอบคุณมากครับ โอเค ได้เสื้อมาแล้วครับ เมื่อกี้ลืมโชว์ไปหน่อยนึง อันนี้คือ bib number นี่ครับ number นี้ เอาไปซื้อหวยได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เก็บของเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปต่อข้างนอก โอเค เดี๋ยวจะต้องเอา bib เช็คก่อนได้ครับ ครับผม
ชื่อถูกต้องแล้วครับ บนหน้าจอ
ครับผมขอบคุณครับ โอเค เช็คเรียบร้อย เราจะไปต่อข้างหน้าครับ ก็ตรงนี้ก็ จบ ในการที่จะรับ bib แล้วก็เสื้อวิ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเดินดูของในงานแล้วว่ามีบูธอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาเดินคร่าวๆ แล้วก็จะไปจบคลิป ในบูธนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ การวิ่งทั้งหลายแหล่นะ ก็จะดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราพวกขาชมมากกว่าขาจ่าย ดูว่าเขามีอะไรมา หลอกล่อนักวิ่งกันบ้างนะครับ ในแต่ละบูธ ก็จะมีพวกเจล มีเสื้อ มีกางเกง เสื้อก็สวยๆอยู่นะครับ มีรองเท้าด้วย มีรองเท้า อันนี้ยี่ห้อ แปลกๆ แล้วก็จะมีรองเท้าลดราคาด้วยนะ ของเพียบ แต่เราก็คงเป็นได้แค่ผู้ชม ตรงนี้ซูเปอร์สปอร์ต ซูเปอร์สปอร์ตมาลดราคา แล้วก็ มีนาฬิกาด้วย มีนาฬิกา แว่นก็น่าสนใจครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ตอน เล่นไตรก่อนนะซื้อแว่น ตอนนี้ยังไม่จำเป็นก็เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า เดินดูอีกล็อกครับว่ามีอะไร มีผ้าบัฟ มีถุงเท้า เยอะแยะครับ อันนี้ แอมโม มีโปรตีน มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ของวันพรุ่งนี้ได้คุณกลับบ้านได้เลย
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะ ออกจากงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะเดินดูเอาตรงนี้มีบูธไนกี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะยังไงฝากโตโยต้าไว้ด้วยนะคะ
มีบูธไนกี้
ผู้สนับสนุนหลักกับกิจกรรมการวิ่งนะคะและอยู่กับพวกเราได้ทุกวันจนถึงวันที่วิ่งจริงๆเลย
เดี๋ยวจะ เดินดูของแล้วก็จะถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะวันที่วิ่งจริงๆนะคะ ก็จะเจอกับเราสองคนที่บูธโตโยต้าเช่นเดิมถูกต้องนะคะ
เพื่อให้ได้ รูปกลับไปบ้างนะครับ
เอาเป็นว่ารอบนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้พี่ๆนะคะสแกน
เดี๋ยวเดินไปดูไนกี้หน่อยไนกี้มีอะไรน่าสนใจ
QR code ร่วมสนุก
ไนกี้ก็จะเป็นลองโชว์รองเท้ารุ่นคิปโชเก้นะครับ ซึ่งแหมเราก็ไม่ได้สาย ไนกี้ซะด้วยก็เลยไม่น่าสนใจครับ เดี๋ยวจะ หาถ่ายรูปนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวผมต้องให้ใครถ่ายรูปให้ดีกว่า โทษครับพี่รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับผม
โอเคครับ จบไปหนึ่ง backdrop เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแผนที่ที่จะใช้ในการวิ่ง ฝั่งซ้ายผมจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้านี้ก็คงอาจจะไม่ได้กินเงินผมเท่าไหร่ เอาเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะดูแผนที่วิ่ง อันนี้คือ 42 เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ด้วย เดี๋ยวรอให้น้องก็ถ่ายเสร็จก่อน โอเคครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งช็อตของสำหรับรูป เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูตรงนี้จะเป็น backdrop ของ 42 นะครับ แล้วก็จะไล่ไป 21 จะเป็น ทางวิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 10 กิโล อันนี้ก็จะเป็น 4.5 กิโล โอเค ผมเห็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปถ่ายในนี้ดีกว่า โอเคครับ ได้มาอีกหนึ่ง backdrop ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อีกนิดหน่อย เดี๋ยวขอเก็บของกันนะครับ ครับ และอีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นถ่ายกับคลิปโชเก้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ขออีกหนึ่งช็อตก่อนจะกลับบ้านกับคลิปโชเก้ นี่ครับ backdrop จบกระบวนการเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะหาที่ปิดคลิปกันอีกนิดหน่อยดีกว่า และนี่ก็คือเลข bib ที่ได้นะครับ 1043 ก็จบกระบวนการทั้งหมดแล้ว เหลืออีกแค่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่เราจะเตรียมตัวไปแล้วก็ วิ่งจริงนะครับ ก็ลองไปดูวันแข่งว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็จบกระบวนการเรียบร้อย ขอตัวไปพักก่อน เดี๋ยวดูว่าวิ่งจริงจะเป็นยังไงไปครับผม